ช่วงนี้ของเรื่องของกระแสเรื่องของหินนะครับบางท่านก็บอกมีหินบำบัดเรื่องของเหรียญควอนตัมเหรียญแม่เหล็กอีออนและก็ของไทยๆในดั้งเดิมเราจะนับถือเรื่องของพระธาตุนะครับพระธาตุเพชรพญานาคต่างๆนะครับเป็นกระแสที่ตอนนี้เป็นที่นิยมนะครับบางท่านก็บอกว่าเป็นเรื่องจริงไม่จริงนะครับทางรายการผ่าโลกปาฏิหาริย์วันนี้เราก็มาเจาะประเด็นเรื่องนี้ นะครับมีกระแสนะครับเราดูนะฮะหนังสือนี่เรื่องของพระอรหันตธาตุนะครับหินพระธาตุปัจเจกพระพุทธเจ้านะครับ แล้วก็เล่มล่าสุดที่เป็นอันดับหนังสืออันดับขายดีคือเรื่องมหัศจรรย์พญานาคนะครับเรื่องราวเหล่านี้นะครับก็มีขายกันเยอะแยะตามแผงหนังสือแล้วก็เป็นหนังสือขายดีนะครับพิมพ์ทั้ง2ทั้ง3กันแล้วนะครับและเมื่อวันสัปดาห์ที่ผ่านมาเรื่องของกระแสของเพชรพญานาคนี่ก็รุนแรงนะครับว่าเป็นที่วิจารณ์ว่ามีจริงมั่งปลอมมั่งนะครับเป็นของ มนุษย์สร้างขึ้นวันนี้เรามานะครับมาเจอกับผู้ที่อยู่ในวงการนี้นะครับแล้วก็อยู่ในกึ่งของเรื่องของความศักดิ์สิทธิ์นะครับตอนนี้ก็อยู่ในรายการนะครับก็ขอแนะนำและขอสวัสดีครับอาจารย์ณิชาใช่ไหมครับธาตุกายสิทธิ์นะครับสวัสดีครับ
ค่ะ
อาจารย์ณิชาธาตุกายสิทธิ์นี่ก็เป็นนะครับเป็นอะไรแนะนำตัวหน่อยนะครับ
เป็น อาจารย์ณิชาอยู่พัทยาค่ะ
อยู่พัทยานะครับก็คือ
ค่ะณิชาธาตุกายสิทธิ์ ในนามของลูกศิษย์ลูกหาจะเรียกกันว่าอาจารย์หลินธาตุกายสิทธิ์
อาจารย์หลิน นะครับอาจารย์หลินก็จะเป็นผู้ที่มีสื่อกับสายยานกับองค์เทพและในขณะเดียวกันก็ประกอบกิจการค้าตรงธาตุกายสิทธิ์พวกนี้ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะก็มีแบ่งให้เช่าบูชาค่ะ
นะครับ และอีกท่านหนึ่งนะครับคือคุณเปียกนะครับซึ่งเป็นนะครับเป็นคุณพิสิทธิ์นะครับซึ่งเป็นผู้มีประสบการณ์ครับ ซึ่งมีประสบการณ์เกี่ยวกับธาตุกายสิทธิ์และเขาก็เล่าว่าโดยเฉพาะเพชรพญานาคเนี่ยเขามีประสบการณ์จริงๆนะครับแต่ก่อนที่จะไปถามคุณเปียกเรื่องของประสบการณ์ ผมว่างงเนี่ยอะไรกันเยอะแยะเต็มไปหมด ช่วยแนะนำหน่อยแล้วกัน
อันนี้ยังน้อยนะคะ
ยัง
ที่เสด็จมาที่บ้านเยอะพอดีค่ะ
เสด็จ
ค่ะเสด็จมาเองค่ะ
ไม่ให้ไปขุดหรือว่าไปซื้อจากแหล่งโรงงานเหรอ
อืม ไม่ใช่ค่ะอันนี้อยู่ในถ้ำค่ะ
ครับ
ค่ะอันนี้เราต้องบวงสรวงนะคะต้องทำพิธีบวงสรวงถึงจะได้มาค่ะ
แล้วก็
ก็ต้องปฏิบัติพอสมควรค่ะจะเพิ่มขึ้นค่ะเพิ่มมาเองค่ะ
มาบูชาแล้วก็มีมาเพิ่มพูน อ่ะ
เหมือนเขาชวนกันมานะคะ
อันไหน
ค่ะเริ่มต้นจากธาตุพระธาตุนะคะพระธาตุ300ยอดนะคะเป็นรูปน้ำเต้านะคะ
คืออันไหน อันไหนอ่ะ น้ำเต้าเขาก็ต้อง
ส่งน้ำเต้า
มากลึงมาแกะใช่ไหมอันนี้
อันนี้ใช่ค่ะอันนี้เป็นหินแต่มาแกะเป็นรูปน้ำเต้าสันฐาน
ครับ
ผู้ใดที่มีบูชาไว้ก็จะแบบเหมือนกับเป็นที่เก็บทรัพย์นะคะ
พระธาตุ300ยอดทำไมถึงเรียกพระธาตุเป็นพระธาตุของพระอรหันต์องค์ใดหรือเปล่า
เป็นพระอรหันต์ของพระปัจเจกพุทธเจ้าค่ะเป็นพระธาตุของพระปัจเจกพุทธเจ้า
อ๋อ 300ยอดนี่อยู่จังหวัด
อยู่ประจวบคีรีขันธ์ค่ะ
ก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวไปยังครับ
เป็นอุทยานค่ะเป็นอุทยานเป็นอนุรักษ์ไปแล้วค่ะ
อุทยาน และตอนนี้คนไปขุดกันเองไปหยิบ
ค่ะตอนนี้ค่อนข้างที่ ไม่ได้ค่ะไม่ได้ค่ะไปต้องแบบว่าต้องหมายถึงว่าต้องมีสัมปทานหรือว่ามีขอมีลิขสิทธิ์ของส่วนตัวอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อ
แต่ก็ซึ่งหายากมากค่ะคนค่าแก่การบูชาไว้อะค่ะ
ครับผมนะครับ
ค่ะก็เป็นนกคุ้ม
นกคุ้มนี่
ต่อมาก็เป็นนกคุ้มค่ะ
เป็นเนื้อเดียวกันหรือเปล่า
เนื้อเดียวกันค่ะถ้ำเดียวกันค่ะ
พระธาตุ 300ยอด
ค่ะ ค่ะพระธาตุ 300ยอด
นะครับ
นกคุ้มนี่คือว่าป้องกันคดีความนะคะแล้วก็บ้านใดมีไว้ก็จะไม่ต้องกลัวเรื่องไฟไหม้อัคคีไฟนะคะ
นะครับและ อันนี้คือในตำนานในพระปริตก็มีของนกคุ้ม
ค่ะ ค่ะอันนี้ค่ะค่ะแล้วประสบการณ์ก็มีมาแล้วค่ะมีผู้มีประสบการณ์มาแล้วค่ะก็คือว่าไฟไหม้ตรงอื่นหมดแต่หน้าตำหนักเราเนี่ย
นะครับ อ่ะยังไงเอ่ย
ไม่เป็นไร
ครับ
ค่ะก็คือแบบเว้นไว้เหมือนกับมีคนมาดับอะค่ะ
แล้วพรุ่งนี้ต้องไปปลุกเสกไหม
อันนี้พระพุทธคุณท่านอยู่ในตัวอยู่แล้วค่ะไม่ต้องมีเคยมีคนนำไปให้หลวงพ่อคูณปลุกเสกนะคะหลวงพ่อคูณปริสุทธโธที่วัดบ้านไร่
ครับ
ก็บอกว่าพุทธคุณท่านสูงอยู่แล้ว เป็นพระธาตุปัจเจกพุทธเจ้านะคะซึ่งผู้ที่มีไว้ครอบครองนั้นก็คือต้องปฏิบัติพอสมควรแล้วก็มีบุญญาฤทธิ์หมายถึงว่า
อืม อืม ครับ
มีบุญนะคะ
ครับผม SMS มาคุยกันได้นะครับช่วยผมถามนะครับ 4642605เขาบอกรายการนี้มีแต่เรื่องปาฏิหาริย์จริงๆนะครับแปลว่าเป็นแฟนรายการประจำคุณพีทนะครับอันนั้นคือเต่าดีทางไหนอะเต่าเป็นเนื้ออะไรนั่นน่ะ
ก็คุ้มครอง บารมีคุ้มครอง เต่าป้องกันคดีความด้วยค่ะเป็นเต่าเนื้อค่ะพระธาตุ300ยอดเหมือนกันค่ะจากพระธาตุ300ยอดเหมือนกันแต่คนละถ้ำค่ะคนละถ้ำค่ะ
โอ้ โหยุคนี้ ฮะทำไมสี อ๋อนี่คือเขาแล้วมีหลาย
ค่ะอันนั้นคือถ้ำลุงหมานค่ะ
อื
ถ้ำทิดหมานผู้ที่ค้นพบเจอพระธาตุเป็นคนแรกค่ะ
ม ครับแต่นั้นไม่ใช่เนื้อพระธาตุใช่ไหมเป็นเนื้อหิน
เป็นคนที่ เนื้อหินพระธาตุค่ะ
หินพระธาตุเหมือนกันแต่ทำไมคนละสีล่ะครับ
ค่ะเหมือนกันเลย ก็คือคนละถ้ำไงคะแต่ละถ้ำจะสีไม่เหมือนกันนะคะอันนี้คือพระถ้ำพระโพธิสัตว์ก็สีนี้
คนละถ้ำ อันนี้ก็หิน300ยอด
หิน300ยอดเหมือนค่ะอันนี้เหมาะกับอันนี้ก็หิน 300ยอดค่ะอันนี้ดิบๆหมายถึงว่า
อันนี้หรืออันนี้หรืออันนี้
ยังไม่ได้แกะอะค่ะ
อ๋อยังไม่ได้ไปแกะยังเป็นกึ่งหรือว่าเป็นลูก
ค่ะค่ะเป็นองค์เนี่ยรูปดูสิคะจะเงา
แต่ผมมองมันจะเหมือน
มากเลยค่ะ จะเงามาก
แคลเซียมเหมือนฟอสซิลซึ่งเป็นของโบราณแน่นอนเป็นล้านล้านปี
ค่ะ เป็นล้านล้านปีค่ะ
นะครับ
ค่ะ
โอ้อย่างนี้ถ้าเกิดคนไปขุดตอนนี้เขาไม่ถล่มเหรอ
พิสูจน์ไม่ได้ค่ะ
ถ้าเป็นบอกมูลค่า
<laughs> ก็ ต้องแบบว่าต้องบวงสรวงต้องทำพิธีกันค่ะถึงจะได้
แล้วอยู่เราไปหยิบไปเก็บมาเองได้ไหม
ไม่ได้ค่ะไม่ได้ค่ะไม่ได้
มีประสบการณ์เรื่องนี้ไหม
ก็มีประสบการณ์คืออยู่ไม่ได้ต้องเอากลับไปคืนค่ะเอากลับไปคืน
อ๋ออันนี้เหมือนกันไหม
เหมือนกันค่ะอันนี้สำหรับบรรเพ็ญค่ะเวลานั่งสมาธิหรือว่าสวดมนต์ก็จะนั่งปฏิบัติ
อ๋อ อ๋อใช้เป็นหินนี่นะ
ค่ะ ก็จะเพิ่มพลังให้กับหินด้วยเป็นหินอันนี้เป็นถ้ำจากถ้ำ พระโพธิสัตว์
นี่เหมือนกัน
ค่ะเหมือนกันค่ะแต่คนละถ้ำค่ะ
อ๋อ ครับผม
แต่อยู่ที่ 300ยอดเหมือนกันค่ะค่ะ
ก็แถวหน้า มีน้ำเต้ามีนก
ก็อันนี้เป็นรูปทรงไข่ทรงไข่ไก่ค่ะ 300ยอดเหมือนกันค่ะ
300 ยอดเหมือนกัน โอ้น่าไปนะน่ามีรูปถ่ายมาให้
จาก 300ยอดค่ะศักดิ์สิทธิ์มากค่ะศักดิ์สิทธิ์มาก
นะครับแล้วรูปไข่นี่ครับแต่ละรูปนี่คือ
ถัด
คนละความหมาย
ออกมาเป็นองค์เลยค่ะเป็นสันฐานของไข่ไก่ ค่ะเขาจะมีเป็นสันฐานเล็กสันฐานใหญ่อะไรเงี้ยค่ะอย่างนี้เขาเรียกสันฐานเล็กอันนี้ลองดูข้างหลังสิคะ
นะครับอันนี้นะครับท่านผู้ชมด้านหน้าเขาแกะเป็นองค์พระ
ข้างหลังจะเป็นเม็ดเป็นองค์เลยค่ะ ค่ะด้านหลังนี่สวยงามมาก
ปางไสยาสน์นะครับ ด้านหลังนี่เป็นนะครับเป็นพระธาตุเต็มไปหมดเลยนะครับ
สวยงามมาก หายากมากค่ะ
โอ้โหหายากหายาก
ค่ะ ค่ะแล้วท่านถ้าปฏิบัติดีๆท่านจะงอกด้วยนะคะ
พวกนี้นะ
ค่ะปฏิบัติดีปฏิบัติหมายถึงเราทำสมาธิสวดมนต์บูชา
สวดมนต์บูชาบ่อยๆนะครับ
ค่ะบูชา ก็มีคาถาด้วยค่ะมีคาถาค่ะมีคาถา
คาถา
ค่ะมีคาถา
แนะนำต่อเลยดีกว่าโหเยอะมากเลย
ก็อันนี้ก็คือพระธาตุศรีวลีค่ะซึ่ง
อันนี้เดี๋ยวก่อนพระธาตุศิวลีเราก็จะนึกถึงว่าเป็นกระดูกของพระพุทธของพระขององค์พระศิวลี
เป็นอัฐิค่ะเป็นอัฐิของพระศรีวลีค่ะ
ใช่ไหมก็อัฐิก็คือกระดูกนั่นแหละแต่ว่า
ค่ะค่ะ ค่ะ
กระดูกเยอะงี้หรอที่นู่นที่นี่ที่นั่นที่นู่นก็มี
อ๋ออันนี้ของเราไม่ทราบว่าที่ไหนมีบ้างแต่ของเรานี่เราได้จากในถ้ำค่ะเราปฏิบัติซึ่งการปฏิบัติของเราเนี่ยแล้วเทวดาก็จะ
นิมิตสร้างขึ้นมา
นิมิตให้เราพาไปพบไปเจอ
แล้วจะเพิ
เป็นขั้นต่อนเพิ่ม
มแบบที่เขาบอกว่าเอาไปบูชาที่บ้านแล้วมันจะเพิ่มขึ้น
บูชาที่บ้านอย่างองค์นี้นะคะเป็นสันฐานเพชรนะคะบูชาแล้วท่านก็เสด็จลงมาข้างล่างเป็นองค์เล็กๆอะค่ะซึ่งเราก็ได้แบ่งแจกแต่อันนี้สงส์ที่เราได้มาเยอะเพิ่มเนี่ยเพราะว่าเราพอเราได้มาองค์แรกเนี่ยเราถวายพระก่อน
ครับ อ๋อ
เราไปถวายตามวัดนู่นวัดนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วอานิสงส์
ซึ่งพระธาตุศิวลีนี่เขาองค์พระศิวลีคือ
ไม่
เอชัตตะทางด้านเอ็นทขะทางด้านโชคลาภ
มหาโชคลาภค่ะโชคลาภไม่มีอดอยากยากจนค่ะไม่มีคำว่าอดอยากยากจน
นะพระพุทธเจ้าไปไหนก็ต้องไป แล้วทีนี้ในทางไสยศาสตร์นะครับตรงนี้ผมมีประสบการณ์มีความรู้นะไปเปิดตำราอาจารย์เทพสาริกบุตรได้เพราะเวลาเขาสร้างพระคอมดีตำราโบราณเขาต้องเอาพระธาตุศิวลียัดลงไปและเป็นองค์พระธาตุเพราะพระคอมดีคือมาเมตตามหานิยมนะครับองค์แล้วก็มาใส่พระธาตุศิวลีทั้งเมตตาทั้งโชคลาภนะครับเดี๋ยวผมว่าผมจะต้องทำตามตำราโบราณนี้สักหน่อยละ
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะค่ะ แต่ของเรานี่นะคะถ้าเราเห็นองค์เล็กอย่างนี้นะคะ
เห็นพระธาตุเยอะอย่างนี้ ครับ
ถ้าเราบูชาไปเรื่อยๆนะคะท่านจะโตขนาดนี้เลยค่ะโตเรื่อยๆอ๋อมาเล็กกว่านี้หน่อยค่ะ
โตเป็นแบบขนาดนี้เลยไหม อันนี้แรกๆมาขนาดนี้เลยป่ะ อ๋อ
ค่ะมาเล็กกว่านี้หน่อยแต่ท่านอันนี้ท่านไม่ค่อยโตเท่าไหร่แต่ท่านเสด็จแบ่งแบบ
แบ่ง
แบ่งธาตุออกมาค่ะ
เรียกว่าแยกองค์
แยกองค์มาให้เราเป็นองค์เล็กๆไว้บูชาต่อ
เป็นแยกองค์
ต้องเอาไปแบบอะไรพวกให้น้ำพงน้ำผึ้งให้น้ำ
ไม่ต้องค่ะแค่เราปฏิบัติบูชาสวดมนต์เช้าสวดมนต์เช้าค่ะ
ที่ อ๋อก็มาเองนะครับ
ก็เสด็จเพิ่มเองแล้วก็มีคาถาหัวใจกำกับค่ะนาชาลิติ
ครับอันนี้รู้กันทั่วไป
ค่ะ ค่ะทั่วไปค่ะ
นะครับ ณชาลิติ
นาชาลิติค่ะครอบจักรวาล
นะครับ
สุดยอดค่ะสุดยอดค่ะ
โอเคท่านผู้ชมนะครับอยากรู้อยากเห็นเรื่องราวเกี่ยวกับธาตุกายสิทธิ์วันนี้ ตัวเป็นๆนะครับอาจารย์ณิชาธาตุกายสิทธิ์มาอยู่กับผมนะครับจากพัทยาชลบุรีนะครับและอยากจะได้อยากจะบูชาอะไรก็ติดต่ออาจารย์ณิชาเองนะครับเมื่อกี้เราไปถึงองค์พระธาตุศิวลีแล้ว
ค่ะต่อมาก็เป็นเหล็กไหลพญานาคค่ะ
เดี๋ยวก่อนเหล็กไหลเนี่ยมันเป็นเรื่องของตำนานจริงๆนะว่า
ค่ะ
มันเป็นเรื่องจริงหรือเรื่องปลอม
อันนี้ จริงสิคะเพราะว่า
บางคนก็บอกเป็นหิน บางคนก็บอกเหล็กไหลมันย้อยมาเอาน้ำผึ้งล่อแล้วตัด
อันนั้นเหล็กไหลธรรมชาติค่ะอันนั้นคนละอย่างกันนะคะอันนี้คือสมบัติของเพชรนะของพญานาคค่ะ
อันไหนหยิบมาหน่อย
อันนี้ค่ะอันนี้ อันนี้เป็นเหล็กเขาเรียกเหล็กไหลเงินยวงค่ะเป็นสมบัติของเพชรค่ะเหล็กไหลเพชรพญานาคซึ่งอยู่ในหินศิลาคร
อ๋อ ก็คือเหล็กไหลพญานาค
ซึ่งเราทุบออกมาแล้วจะเป็น
ให้เดี๋ยวก่อนหินศิลาคอเนี่ยมีบางรายการนะครับเขาก็บอกว่าเป็นของทำขึ้นแถวโรงงานปทุมธานีโรงงานสกลนครนี่เอง
ค่ะ อืม อือฮึอือฮึ
ใช่ไหมเรื่องจริงไหม
อันนั้นเราไม่ทราบว่าเขาทำขึ้นมาหรือเปล่าแต่ของเรานี่เราต้องทำพิธีบวงสรวงลงเข้าไปในถ้ำค่ะแล้วทำพิธีบวงสรวงขึ้นมาของเรานี่การันตีได้แล้วเรามีสิ่งการันตี ทดสอบด้วยนะคะพุทธคุณนะคะเรามีว่าของจริงของแท้อะไรเงี้ยค่ะ
ปัจจุบันพุทธคุณเนี่ยเราถ่าย
แต่คิดว่าถ้าใครทำได้คนนั้นรวย คิดว่าทำยากค่ะอันนี้ของเทวดาเขาให้มาจริงๆ
ไม่เขาก็อาจจะเอาแบบเอาองค์เพชรพญานาคอันนี้ใช่ไหมมาแล้วก็มาห่อหุ้ม
<laughs> เพชรพญานาคนี่อันนี้นะคะอันนี้ ถ้าเป็นพลาสติกนะคะถ้าเป็นของทำเองนะคะ จะไม่มีน้ำหนักนะคะ
ครับ
จะไม่มีน้ำหนักแล้วก็จะไม่มีพลังนะคะพลังนี้เราสัมผัสได้กับจากการสัมผัสนะคะ
อันนี้หนักนะครับก็คือผลอัญมณี
ท่าน ค่ะหนักแล้วก็แววค่ะแล้วก็แววใสมากนะคะ
นะครับอันนี้คือสีชมพู
ค่ะ ค่ะสีชมพูสีเกี่ยวกับความรัก
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวไปทีละประเด็นมีเหล็กไหลอะไรบ้างนะครับมีเหล็กไหลสีเงินเงินกับสีวาว
ค่ะ เหล็กไหลสีเงินยวงแล้วก็อันนี้ก็คือปีกแมงทับค่ะปีกแมงทับ
ปีกแมมครับดีกันยังไงต่างกันยังไง
ค่ะ ปีกแมงทับนี่ก็คือพุทธคุณพอ พุทธคุณนี่คือหมายถึงว่าไม่แพ้กันไม่ต่างกัน
เดี๋ยวหยิบมากล้อง
ค่ะ
ให้กล้องซูมทีละอันดีกว่า นะครับอันนี้คือเงินยวงนะครับ
เงินยวงค่ะเงินยวงพุทธคุณเมตตาค่ะ
อันนี้เงินยวง แล้วปีกแมงทับเหรอครับ
เมตตา ก็เมตตาโชคลาภเหมือนกันแต่เป็นของที่หายากค่ะ
อ๋อปีกแมงทับหายากกว่า
เป็น ค่ะ พอๆกันค่ะ หายากพอๆกัน
แล้วท่านเอามาจากไหนอันนี้ถามตรงๆ
ก็เอามาจากศิลาครในถ้ำเหมือนกันค่ะ
ศิลาคอนี่ส่วนใหญ่เขาทุบออกมาเป็นเพชรพญานาคไม่ใช่เหรอมีทุบออกมาเป็นอย่างนี้ด้วยเหรออุ้ยโทษที
จะ อยู่ฝั่ง น้อยคนที่จะได้ค่ะ
เหรอ
น้อยคน ส่วนมากจะเป็นเพชรพญานาคสมมุติว่าพันก้อนใช่ไหมคะพันก้อนก็จะมีเหล็กไหลหนึ่งก้อนผู้โชคดีเท่านั้นที่จะได้ถึงว่าเป็นของหายากนะคะ
ก็เลยจะ
หายากยิ่งกว่าเพชรพญานาคค่ะ
สรุปว่าอันนี้แพงกว่าเพชรพญานาค
แพงกว่าค่ะเพราะว่าหายากมาก ไปบางครั้งไปทำพิธีนะคะไม่ใช่ว่าจะได้มาทุกครั้ง ก็เป็นบางครั้งที่จะมีท่าน
เท่าไหร่บอกได้ไหมอันเนี้ยโดยมูลค่า
องค์นี้เหรอคะโดยมูลค่าถ้าทั่วไปเขาก็หลักหมื่นขึ้นหลักหมื่นอัพค่ะแต่ของเราไม่ถึงค่ะของเราคือทำ
โอเคท่านผู้ชมนะครับ ถ้าของเราไม่ถึง
หมายถึงว่าเราแบ่งเราอธิษฐานจิตไงคะว่าใครที่เป็นเจ้าของก็ขอให้มาเอาไปแล้วเงินส่วนหนึ่งรายได้เราก็ไปทำบุญสร้างพระพุทธศาสนาแล้วเราก็อุทิศให้กับเพชรพญานาคแล้วท่านก็จะไหลคืนกลับมาหาเราอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผม แล้วแฟนรายการนะครับถ้าโทรมาหาอาจารย์ณิชานะครับขอหน่อยนะครับแฟนรายการบอกโทรมาจากรายการผ่าโลกปาฏิหาริย์ได้ชม
ค่ะ ค่ะ ค่ะพิเศษเลยค่ะ
นะครับนะขอ
ค่ะค่ะค่ะแบ่งปันได้ค่ะแบ่งปันได้ค่ะ
นะครับวันนี้ นะครับ
ค่ะ
แล้วเขาบอกวิธีบูชาเขาด้วยแล้วกัน
ค่ะค่ะบูชาไม่ยากค่ะมีน้ำอย่างเดียวค่ะ
มาอีกอันหนึ่ง ขาว ขาวขาวนั่นน่าจะเหมือนอันนี้เนาะพระธาตุปัจเจกหรือเปล่า
ค่ะใช่ค่ะพระปัจเจกค่ะใช่ มีพระปัจเจกกับพระสารีบุตรค่ะองค์นี้พระสารีบุตรค่ะ
เดี๋ยวอันไหน
จากสันฐาน
จะดูต่างกันยังไง
พระสารีบุตรจะกลมค่ะค่ะ
โชว์ทางกล้องหน่อยครับ
กลมนะคะพระสารีบุตรจะกลม จะสันฐานกลม
พระสารีบุตรไม่ใช่พระปัจเจกนะเป็นพระอรหันต์นะ
ค่ะ ไม่ใช่ค่ะเป็นพระอรหันต์ค่ะ
อืม อรหันต์โอเค
องค์นี้พระปัจเจกนี่ก็จะเป็นเหลี่ยมเหลี่ยมอะไรเงี้ยค่ะแต่สีสันฐานสีจะ
นี่ก็คือเอามาจากในถ้ำเหมือนกัน 300 ยอดมา
เหมือนถ้ำเหมือนกันค่ะไม่ใช่ค่ะขอสงวนค่ะเพราะว่าเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ค่ะ
พวกพญานาคนี่คนละอันกันละ
ค่ะคนละที่เพชรพญานาคนี่ส่วนมากของเราจะได้มาทางฝั่งลาวค่ะ
อ๋อ
ค่ะแถวภูเขาไฟค่ะ
ภูเขาควายนะครับ
ค่ะค่ะบอกได้แต่ว่าไม่บอกถ้ำนะคะ
อืม
ขอสงวนค่ะ
ครับผมไปเอาเองหรือว่าผ่านคนกลางมาถามตรง
นะคะ ก็ บางครั้งก็มีไปด้วยตัวเอง
ๆครับ
ค่ะแต่บางครั้งก็ผ่านคนกลางจะสะดวกกว่าเพราะเราตัวใหญ่ จะเข้าถ้ำคือทางปากทางเข้าถ้ำนี่จะเล็กมากค่ะจะเล็กมากแบบเหมือนเราต้องแปลงร่างเป็นพญานาคก่อน
อืม อ๋อต้องมุด
ค่ะต้องมุดค่ะ
<laughs> ต้องมุดต้องเลื้อยคลาน
มุดแล้วเลื้อยค่ะเลื้อยแล้วก็เย็นมาก
นะครับ อันนี้อะไรอันนี้ไม่ใช่เพชรพญานาคแน่นอนเป็นลูกแก้ว
เพชรพญานาคค่ะ
อ้าวแต่ว่าน้ำหนักผมจับเมื่อกี้แอบจับแต่น้ำหนักมันสู้เพชรพญานาคไม่ได้นะ
เพชรพญานาค องค์ ค่ะ องค์เท่ากับองค์พญานาคเหมือนกันค่ะแต่ก้อนอยู่ในก้อนศิลาที่ใหญ่ใหญ่มาก
แต่น้ำหนักอันนั้นจะเยอะกว่านะความรู้สึก
ไม่ค่ะไม่ค่ะไม่ค่ะเพชรพญานาคค่ะไม่ใช่ลูกแก้ว
หรอบางทีผมจะนึกว่าลูกแก้ว
ค่ะเพชรพญานาคองค์ใหญ่กว่านี้ก็มีนะคะองค์ใหญ่ที่เคยพบเจอนะคะ
นี่เขามากลึงเองหรือเปล่า
ไม่กลึงค่ะเทวดากลึงมาแล้วเทวดากลึงมาพร้อมเสร็จค่ะไม่งั้นจะเป็นสมบัติของเทวดาได้ยังไงคะ
รอ อันนี้ก็คือเหมือนกันเหรอสองอันนี้
ถ้าเรากลึงค่ะ ค่ะใครถ้าใครไม่เชื่อเราไปกลึงนะคะวิบัติทันที
นี่เหมือนกันไหมท่าน
บางคนนะคะเหมือนกันค่ะบางคนนะคะเอาไปลองไปทดสอบนะคะ วิบัติทันทีค่ะ
มีสีอะไรบ้างอ่ะเอ่ย
มีทั้งหมดนะคะมีทั้งหมด9สี9สีแต่บางสีเนี่ยจะมีพุทธคุณต่างกันจะมีสีเข้มสีอ่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผมอ๋ออ่ะอธิบายหน่อยแต่ละสีต่างกันยังไง
จ้ะ แต่ละสีนะคะพุทธคุณก็ต่างกันคือ
นะครับวันนี้เยอะมากนะฮะเรื่องราว
สีขาวนะคะเหมาะกับผู้ปฏิบัติ
สีขาว เหมือนกับเพ่งลูกแก้วเพ่งสมาธิ
นะคะ ค่ะค่ะหมายถึงว่าไม่ใช่หมายถึงว่าตัวคนที่ได้ไปครอบครองเนี่ยจะต้องเป็นนักปฏิบัติเยอะๆนะคะแบบชอบถือศีลอะไรเงี้ยถือศีลกินเจอะไรเงี้ยจะดีนะคะ
ครับ อืม ครับ
ค่ะสีนี้ก็วรรณกษัตริย์ค่ะวรรณกษัตริย์หมายถึงค่ะหมายถึงว่าเนี่ย
สีน้ำเงิน สีฟ้า
สีฟ้าค่ะสีฟ้าน้ำเงินค่ะฟ้าก็เป็นสีนี้ค่ะสีฟ้าสีนี้
อืม
อันนี้สีน้ำเงินนะคะ
ครับ
สีน้ำเงินนี่หายาก
เหมือนแหวนผมนะเนี่ย
ค่ะเนี่ยค่ะเนี่ยวรรณกษัตริย์อดีตชาติคุณอาจจะเป็นกษัตริย์ของวังบาดาลก็ได้นะคะ
นะครับเนี่ย อืม สาธุ
จ้ะ <laughs> อันนี้เราไม่รู้ใช่ไหมคะ ต่อมาก็คือสีที่หายากลองมาก็คือสีเขียว
อืม
สีเขียวอันนี้ก็
เราบอกมาติดต่อเทวดา
ค่ะคล้ายๆแบบว่านายกรัฐมนตรีอะไรประมาณนั้นนะคะค่ะสีม่วงนี่ก็เป็นสีที่ว่าติดอันดับเหมือนกันคือผู้ใด
อ๋อครับ ม่วงถ้า
ได้ครอบครองแล้วจะดูดซับ
ผมจะคิดถึงเรื่องพลังจิตเรื่องพลังต่างๆอ๋อครับ
ค่ะ พลังของท่านมาทางด้านทรัพย์
สีชมพูความรักแน่นอน
ความรักแน่นอนเลยค่ะใครที่มีปัญหาเรื่องความรักนะคะควรจะมีเหมาะไว้มันไม่ได้หมายถึงว่าความรักของสามีภรรยาอย่างเดียวนะคะในครอบครัวไหนที่แบบว่าครอบครัวแบบไม่ปรองดองกันอะไรอย่างเงี้ยแม่ลูก
ถ้าความรักของเจ้านงเจ้านายอย่างนี้ได้ไหม
ค่ะ ได้ค่ะเข้า
ลูกค้า
ถ้า
ไปไหนก็มีคนเอ็นดูเมตตามหานิยม
เป็นแบบแม่ค้าเมตตามหานิยมเลยค่ะเมตตาถ้าเป็นแม่ค้านี่สุดยอด
ถ้าบางท่านของผมคิดถึงอันนี้ก็บางคนจะไปถึงคิดถึงโรสคอร์สรู้จักใช่ไหมเป็นหินสีชมพูเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะค่ะ
ก็ใช้
อันนี้
พลังเหมือนกัน
พุทธ คุณผิดกันค่ะ
แต่เขาก็ดีเรื่องความรัก
ค่ะดีเรื่องความรักแต่พุทธคุณผิดกันของเรานี่เป็นเทพรักษามีเทวดารักษาก็จะมีอิทธิพลมากกว่า
มีเทวดาสร้าง ครับ
เขานิดนึงค่ะของเขาเป็นหินธรรมชาติที่สั่งสมมา บ่มบารมีมาค่ะ
ตอนนี้คืออันนี้เนี่ยผมเคยรู้ว่าเป็นศิลาครเพราะบางรายการที่เราเห็นนะบอกว่าเป็นสร้างมนุษย์สร้างขึ้นโดยเอาไอ้นั่นไปยัดใส่ในนี้ใช่ไหม
ค่ะ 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 ค่ะค่ะ ค่ะอันนั้นค่ะ
แล้วทุบออกมาก็จะเป็นไอ้นั่นเป็นเพชรพญานาคเขาเรียกเป็นเม็ดเม็ดหรือเป็นอะไรเอ่ย
ค่ะ ค่ะ อันนี้ห้ามเรียกเม็ดนะคะเรียกองค์ค่ะให้เกียรติ
อ่ะเหมือนพระเลย
ค่ะไม่องค์นี่หมายองค์ไม่ใช่ค่ะองค์พญานาคองค์พญานาคราชเป็นสมบัติขององค์พญานาคราช
เหมือนพระเครื่องเหมือนอะไรพวกนี้เลย ครับ
และอันนี้เป็นสมบัติที่เขาอยู่ในเมืองบาดาลนะคะซึ่งหมายถึงว่าตอนนี้ถามว่าทำไมถึงผุดขึ้นมาเยอะทำไมถึงเกิดมา
ทำไมเยอะตอนนี้รู้สึกนี่มาขาย
เพราะว่ามันถึงด้านถึงยุคกิรยุคแล้วไงคะคือบุคคลใดที่มีเพชรพญานาคหรือว่ามีธาตุกายสิทธิ์ของท่านไว้คุ้มครองไว้ในครอบครองเนี่ยก็จะแคล้วคลาดปลอดภัยจากพยานอันตรายที่จะเกิดขึ้นในยุคหน้า ค่ะก็คือควรที่จะมีไว้บูชา
เดี๋ยวก่อนอันนี้เราข้ามอันนี้ไปแม่เหล็กหรือเปล่า
ค่ะ อันนี้เหล็กไหลของเพชรพญานาคเหมือนกันค่ะแต่
เหมือนกับอันนู้นมั้ย
ค่าเหมือนกันค่ะแต่ไปดูดได้ดูดซับอันนี้หมายถึงดูดอันนี้ว่าดูดซับ
ของมันเหมือนแม่เหล็กกึ่งเลยนะ
ค่ะ ค่ะไม่ใช่ค่ะ
แล้วจะดูยังไงว่าต่างกับแม่เหล็ก
<laughs> ก็ต่างจากแม่เหล็กตรงที่ว่ามีฤทธิ์ไงคะแม่เหล็กนี่ไม่มีฤทธิ์ใช่ไหมคะ
ใช่อันนั้น
แล้วแม่เหล็กนี่ไม่มีฤทธิ์แต่อันนี้พุทธคุณสูงมีฤทธิ์มาก ถ้าเรา
ถ้ามองเผินๆเนี่ยกับแม่เหล็กมันต่างกันไหมก็ไม่ต่างเนาะ
ประสบการณ์ ต่างค่ะเขาจะเงาแววค่ะ
อ๋อแม่เหล็กจะไม่เงาอย่างนี้
เงาแววซึ่งแม่เหล็กจะไม่เงาแบบนี้นะคะแล้วถ้าเราเป็นแม่ค้าเนี่ยค้าขายเนี่ย
ครับ
เราตั้งข้างๆเนี่ยร้านข้างๆเนี่ยขายไม่ได้เราต้องขายเสร็จขายหมดก่อนร้านข้างๆถึงขายได้พุทธคุณสุดยอด ค่ะจึงต่างจากแม่เหล็กทั่วไป
ก็คือดูดซับดูดลูกค้าดูดทั้งหลายมา
ค่ะดูดซับดูดลูกค้าค่ะค่ะดูดทั้งหลายค่ะ
โอ้โหนะครับหลายท่านก็ บอกเยอะมากอย่างนี้นะครับเดี๋ยวเรามาคุยกับผู้มีประสบการณ์ในช่วงหน้าตอนนี้ให้อาจารย์ณิชาเบรกนิดนึงก่อนนะครับเดี๋ยวพบกันในช่วงหน้าครับ